มาดูคณิตศาสตร์ต่อนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะ เรื่องของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้เป็นเรื่องของสมบัติเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งสมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมีอยู่สองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง เส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันนะคะ ข้อที่สอง เส้นทแยงมุมเนี่ยจะตัดกันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามันเป็นจริงอย่างที่ได้กล่าวไว้ในนี้หรือไม่นะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้คือกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาดูว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่นะคะ เราจะเห็นนะคะ อันนี้เราวัดด้านนี้ยาวเท่ากับ สี่เซนนะคะ ตรงนี้ก็สี่เซนนะคะ อ่ะ เราเขียนไว้เลยค่ะ สี่เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราดูด้านนี้นะคะ ยาวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ยาวสามเซนนะคะ ด้านนี้ก็ยาวสามเซนเหมือนกันนะคะ เราเขียนไว้เลยค่ะ สามเซนติเมตรนะคะ อันต่อมาเรามาดูนะคะ ความหมายของเส้นทแยงมุมเหมือนเดิมค่ะ เส้นทแยงมุมคือเส้นที่ลากจากจุดนี้จุดยอดมุมด้านหนึ่งมาสู่จุดยอดมุมอีกด้านหนึ่ง เราก็ลากแบบนี้เลยค่ะ นะคะ นะคะ อันนี้คือเส้นทแยงมุมนะคะ แล้วเราก็วัดดูว่าเส้นทแยงมุมด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ เราพบว่าเส้นทแยงมุมอันเนี้ยยาวห้าเซนนะคะ อันนี้ยาวห้าเซนนะคะ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ เส้นทแยงมุมก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมุมด้านหนึ่ง มาสู่จุดยอดมุมด้านหนึ่ง ด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะ ก็ยาวห้าเซนเท่ากันนะคะดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าสมบัติของเส้นทแยงมุมข้อที่หนึ่งที่บอกว่าเส้นทแยงมุมสองเส้นยาวเท่ากันเป็นจริง ทีนี้เรามาดูสมบัติข้อที่สองของเส้นทแยงมุมคือ เส้นทแยงมุมสองเส้นคือเส้นนี้กับเส้นนี้จะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน อ่ะ เรามาดูนะคะ เป็นจริงไหม เราก็เอาไม้บรรทัดวัดเลยค่ะ แต่ละเส้นเนี่ยยาวห้าเซน ดังนั้นเราพบว่าเส้นทแยงมุม เห็นไหมคะ ด้านนี้ยาว สองจุดห้า เซน ด้านนี้ก็ สองจุดห้า เซน อ่ะ หมุนด้านนี้มา นะคะ ด้านนี้ก็ สองจุดห้า เซนเห็นไหมคะด้านนี้ก็ สองจุดห้า เซนเราก็เขียนไว้เลยค่ะอันนี้ยาวเท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นจากที่เราพิสูจน์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นจริงทุกประการนะคะ ในข้อที่หนึ่งอ่ะเราดูนะคะ เขาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสมบัติของเส้นทแยงมุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันในข้อที่หนึ่งเราจะพบว่าเส้นนี้และเส้นนี้ยาวเท่ากัน ข้อที่สองก็คือตัดกันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแล้วก็พบว่า เส้นทแยงมุมสองเส้นนี้เมื่อตัดกันจะแบ่งเส้นทแยงมุมออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันคือเท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตรสรุปว่าสมบัติของเส้นทแยงมุมในลักษณะแบบนี้เป็นจริงนะคะดังนั้นเราก็สามารถนำคุณสมบัติของเส้นทแยงมุม ในสองข้อนี้ไปใช้ในการตอบคำถามหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกได้ค่ะ